เข้าใจสมอง เข้าใจตัวเอง สวัสดีครับ พบกับถอดรหัสสมอง by Little Duck คุณเคยตื่นขึ้นมา พร้อมกับภาพฝันชัดเจน เหมือนเพิ่งดูหนังจบไหม หรือบางวัน คุณรู้สึกว่าฝันอะไรแน่ ๆ แต่จำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว และทำไมบางคนถึงจำฝันได้แทบทุกคืน แต่บางคนกลับจำไม่ได้เลยทั้งชีวิต เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโชค หรือความเพ้อเจ้อ แต่เกี่ยวกับสมองของเราจริง ๆ วันนี้เราจะพาคุณไปดูว่า สมองทำงานอย่างไรตอนเราฝัน แล้วอะไรที่ทำให้คนเราจำฝันได้ หรือหลุดลืมไปหมด เพราะบางที ความฝันที่คุณลืม อาจกำลังซ่อนคำตอบบางอย่างของชีวิตคุณไว้ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปค้นหาคำตอบกันครับ
1. ทำไมเราถึงฝันเมื่อหลับ ก่อนอื่น ฝันคืออะไร ความฝันหรือ dream คือภาพ เสียง เรื่องราว หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในขณะที่เรานอนหลับ โดยเฉพาะช่วงหนึ่งของการนอนหลับที่เรียกว่า REM sleep หรือ Rapid Eye Movement ซึ่งเป็นช่วงที่สมองตื่น แต่ร่างกายนอนหลับ ในช่วงฝัน สมองของเราทำงานบางส่วนอย่างเข้มข้น แต่ไม่มีการควบคุมจากส่วนที่มีเหตุผลมากนัก จึงเกิดเป็นภาพแปลกๆ เหมือนหนังเหนือจริง สมองเราฝันเมื่อไหร่ การนอนหลับของมนุษย์มี 2 ช่วงหลัก 1. Non REM sleep คือหลับลึก ร่างกายซ่อมแซม 2. REM sleep คือช่วงที่เกิดฝันมากที่สุด REM sleep เกิดประมาณทุก 90 นาที ในแต่ละคืนเราจะฝันหลายรอบ 4-6 ครั้ง ฝันรอบท้ายใกล้เช้า มักยาวและชัดที่สุด แล้วอะไรทำให้สมองฝัน สมองไม่หยุดทำงานขณะหลับในทางกลับกัน 1. สมองกำลังประมวลผลข้อมูล สิ่งที่คุณพบระหว่างวัน เรื่องที่อ่าน สิ่งที่รู้สึก หรือความทรงจำต่างๆ สมองจะทำหน้าที่เรียง ลบ จัดเก็บข้อมูลเหล่านี้ 2. สมองกำลังจัดระเบียบอารมณ์ ประสบการณ์ที่กระทบใจไม่ว่าจะดีหรือร้าย สมองจะพยายามคลี่คลาย หรือจำลองสถานการณ์ผ่านความฝัน 3. สมองเปิดการทำงานของระบบภาพ สมองส่วน Visual Cortex จะถูกกระตุ้นให้สร้างภาพเหมือนจริง แม้เราหลับตาอยู่ ก็ยังเห็นได้ในความฝัน 4. สมองส่วนเหตุผลปิดตัวลง สมองส่วน Prefrontal Cortex ใช้คิดวิเคราะห์ตัดสินใจ ทำงานน้อยขณะฝัน จึงทำให้ฝันมักไม่มีตรรกะ เชื่อมโยงแปลก แต่รู้สึกสมจริง เปรียบเทียบแบบเข้าใจง่ายๆ ระหว่างเวลาตื่นกับเวลาฝัน เวลาตื่น สมองใช้ตรรกะ คือมีเหตุผล ส่วนเวลาฝัน สมองใช้จินตนาการ คือปล่อยภาพไร้ตรรกะ เวลาตื่น รับรู้โลกจริง ส่วนเวลาฝันสร้างโลกจำลองในหัว เวลาตื่นมีการควบคุม ส่วนเวลาฝันไม่มีการควบคุมความคิด เวลาตื่น ร่างกายเคลื่อนไหว ส่วนเวลาฝัน ร่างกายถูกล็อกไม่ให้ขยับเพื่อความปลอดภัย มีงานวิจัยสนับสนุน Harvard Medical School ช่วง REM คือช่วงที่สมองประมวลผลความทรงจำเชิงอารมณ์ University of California Berkeley Matthew Walker REM Sleep คล้ายกับการทำจิตบำบัดฟรี ที่สมองช่วยให้เราย่อยความรู้สึกและประสบการณ์ สรุปแบบเข้าใจง่ายๆ เราฝันเพราะสมองยังคงทำงาน แม้เราจะหลับเพื่อจัดการข้อมูล ความทรงจำ อารมณ์ และประสบการณ์ ทั้งหมดนี้ทำให้เราตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้น แบบพร้อมกว่าเดิม
2. สมองทำงานอย่างไรในช่วงฝัน ฝันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ฝันเกิดขึ้นมากที่สุดในช่วงที่เรียกว่า REM sleep หรือ Rapid Eye Movement เกิดประมาณทุก 90 นาที สมองจะตื่นในขณะที่ร่างกายหลับ ดวงตาเคลื่อนไหวเร็วใต้เปลือกตา เป็นสัญญาณว่ากำลังฝัน กล้ามเนื้อจะถูกปิดการทำงานชั่วคราว เพื่อไม่ให้ร่างกายขยับตามฝัน สมองส่วนต่างๆ ทำงานอย่างไรในช่วงฝัน 1. อะมิกดาลา หรือศูนย์กลางอารมณ์ ทำงานเข้มข้นมากระหว่างฝัน ทำให้ฝันเต็มไปด้วยอารมณ์ เช่น ความกลัว ความเศร้า หรือความสุขรุนแรง นี่คือเหตุผลที่ฝันบางครั้งรู้สึกจริงกว่าความเป็นจริง 2. ฮิปโปแคมปัส หรือหน่วยความจำ ช่วยดึงความทรงจำบางส่วนมาประกอบเป็นเรื่องราว ความฝันจึงมักเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราคิด หรือพบเจอในชีวิตจริง 3. Prefrontal cortex หรือเหตุผล ตรรกะ ทำงานน้อยลงอย่างมาก สมองจึงไม่ตัดสิน หรือไม่กรองว่าฝันนั้นสมเหตุสมผลไหม นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราฝันถึงเรื่องเหนือจริง สลับเวลา สลับสถานที่ได้ 4. Visual cortex หรือศูนย์ประมวลผลภาพ ทำงานเหมือนตื่น ดังนั้นจึงสร้างภาพในหัวอย่างละเอียด ทำให้ภาพในฝันชัดเจน ราวกับตาเห็นจริง 5. Default Mode Network หรือ DMN เครือข่ายสมองที่ทำงานตอนเราคิดลึก ไตร่ตรอง หรือฝันกลางวัน ในช่วงฝันจริง DMN ทำงานสูง จึงมีความเชื่อมโยงข้อมูลหลากหลายแบบ บางฝันจึงดูเหมือนมีความหมายเชิงลึก แม้จะไร้เหตุผล สมองทำอะไรเบื้องหลังขณะเราฝัน 1. ประมวลอารมณ์ สมองย่อยอารมณ์ที่ยังไม่ตกผลึก เช่น ความกลัว ความเครียด หรือความเศร้า 2. เชื่อมโยงข้อมูล สมองเปรียบเทียบ เชื่อมเรื่องราวต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างความเข้าใจใหม่ 3. กำจัดข้อมูลส่วนเกิน บางข้อมูลจะถูกลบทิ้ง เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับความรู้ใหม่ 4. จำลองสถานการณ์ ฝันอาจเป็นการซ้อมรับมือเหตุการณ์ เช่น ฝันว่าทะเลาะ หลบหนี หรือพูดในที่พูดสาธารณะ งานวิจัยที่สนับสนุน แมทธิว วอลเกอร์ ในวิธี Sleep พบว่า REM Sleep มีลักษณะคล้ายการบำบัดอารมณ์อัตโนมัติของสมอง Harvard Medical School พบว่าช่วงฝันช่วยให้ประมวลผลประสบการณ์ในเชิงอารมณ์ได้ดีขึ้น MIT พบในหนูทดลองว่า สมองขณะฝันมีการเล่นซ้ำเส้นทางที่เดินตอนตื่น คล้ายจำลองซ้ำเพื่อฝึกสมอง สรุป เวลาฝัน สมองไม่ได้พัก แต่มันกำลังทำความสะอาด จัดระเบียบ ย่อยอารมณ์ และจำลองโลก ฝันคือสนามซ้อมที่ปลอดภัย ที่สมองใช้ฝึกชีวิต โดยที่เราไม่รู้ตัว
3. ฝันมีประโยชน์ไหม หรือความฝันเป็นแค่เรื่องเพ้อเจ้อของสมอง หลายคนคิดว่า ฝันก็แค่เรื่องไร้สาระตอนหลับ แต่จริงๆ แล้ว ความฝันคือหนึ่งในฟังก์ชันลึกที่สุดของสมองมนุษย์ สมองไม่ได้หลุดโลกขณะฝัน แต่มันกำลังทำงานในโลกข้างในที่สำคัญมาก ประโยชน์หลักของการฝันที่พิสูจน์แล้วทางวิทยาศาสตร์ มีดังนี้ 1. ฝันช่วยจัดระเบียบความทรงจำ ขณะเราหลับ โดยเฉพาะในช่วง REM sleep สมองจะคัดแยกข้อมูลที่ควรเก็บ กับข้อมูลที่ควรลืม ฝันคือกระบวนการประกอบภาพของข้อมูลเหล่านั้น งานวิจัยจาก Harvard โรเบิร์ต สติกโกลด์ผู้ที่ได้นอนและฝันหลังเรียนรู้ใหม่ๆ จะจำได้ดีกว่า Translate to สมองนำความรู้ที่ได้ไปร้อยเรียง และฝังลึกใน long term memory เหมือนการย่อยข้อมูลแบบอัตโนมัติหลังการเรียนรู้ 2. ฝันช่วยย่อยและบำบัดอารมณ์ สมองจะเอาความรู้สึกสะสม เช่นเครียด เศร้า โกรธ มาจำลองเป็นภาพฝัน เพื่อช่วยให้เราคลายความกดดันนั้นลง งานวิจัยของแมทธิว วอลเกอร์ ดังนี้ Why we sleep REM sleep คือการทำจิตบำบัดโดยธรรมชาติ Translate to ฝันเปรียบเสมือนการเล่าเรื่องอารมณ์ที่ยังไม่ได้พูดออกมา ตื่นมาแล้วอาจรู้สึกเบาขึ้น แม้ไม่ได้แก้ปัญหาโดยตรง 3. ฝันช่วยซ้อมสถานการณ์ชีวิต ฝันหลายครั้งสะท้อนการจำลองเหตุการณ์ที่เราเคยเจอ หรือกังวล เช่น ฝันว่ากำลังหนี อธิบายงาน ตกจากที่สูง หรือทะเลาะกับใครบางคน สมองใช้ฝันเพื่อทดลองทางเลือกต่างๆ โดยไม่มีความเสี่ยงจริง เหมือนกับ simulation ในเกม นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า Threat Simulation Theory Translate to สมองฝึกตอบสนองต่อภัยคุกคามผ่านฝัน เพื่อให้เราพร้อมกว่าเดิม 4. ฝันกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ ในฝัน สมองจะไร้กรอบ เพราะส่วนตรรกะ prefrontal cortex ทำงานน้อย แต่ส่วนภาพ อารมณ์ และการเชื่อมโยงทำงานแรงมาก จึงเกิดไอเดียแปลกใหม่ ตัวอย่างจริง พอล แมคคาร์ทนีย์ได้แรงบันดาลใจเพลง Yesterday จากฝัน นักเคมีเคคูเล่เห็นภาพวงแรงในฝัน จึงค้นพบโครงสร้างทางเคมีใหม่ ฝันจึงไม่ใช่แค่เรื่องไร้สาระ แต่คือแหล่งกำเนิดนวัตกรรมลึกสุดของมนุษย์ 5. ฝันเชื่อมโยงตัวตนและประสบการณ์ ฝันคือการพูดของจิตใต้สำนึก หรือ subconscious mind มันช่วยให้เราสะท้อนตัวตน ความกลัว ความหวัง และปมลึกในใจ จิตวิเคราะห์ของซิกมันด์ ฟรอยด์หรือคาร์ล จัง ฝันคือกระจกสะท้อนสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจในตัวเอง ความฝันบางอย่างไม่ได้เกิดจากโลกภายนอก แต่เกิดจากโลกภายในที่ยังไม่ได้รับการยอมรับ หากฟังฝันให้ดี เราอาจเข้าใจตัวเองมากกว่าที่คิด สรุป ฝันไม่ใช่ของเสียจากสมอง แต่คือกระบวนการลับระดับสูงที่สมองใช้เพื่อฟื้นฟู ปรับสมดุล และสร้างโลกของคุณให้แข็งแรงขึ้น ยิ่งคุณนอนดี ฝันได้ ชีวิตคุณก็จะยิ่งรู้สึกดี เข้าใจตัวเองได้ลึกขึ้น
4. แล้วฝันร้ายเกิดจากอะไร ฝันร้ายเป็นประสบการณ์ที่ใครๆก็เคยเจอ ตกจากที่สูง ถูกไล่ล่า เสียคนรัก หรือฝันว่าตัวเองตาย แต่เบื้องหลังของฝันร้าย สมองไม่ได้พยายามทรมานเรา กลับกัน มันกำลังช่วยเราเผชิญกับบางอย่างที่ยังไม่จบในใจ ฝันร้ายคืออะไร ฝันร้าย Nightmare คือความฝันที่สร้างความกลัว เครียด หรือความเจ็บปวดทางอารมณ์อย่างรุนแรง มักเกิดในช่วง REM Sleep เหมือนกับความฝันปกติ แต่มีเนื้อหาที่สะเทือนใจมากกว่า เช่น ตกจากที่สูง ถูกตามฆ่า สูญเสียคนรัก หายใจไม่ออก โดนทำร้ายหรือทำร้ายคนอื่นเอง ฝันร้ายเกิดจากอะไร 1. สมองย่อยอารมณ์ลึกที่ยังไม่จบ สมองช่วงฝันร้ายพยายามจำลองความกลัว หรือเหตุการณ์สะเทือนใจ เพื่อให้เราได้เจอกับมันในรูปแบบปลอดภัย เพื่อจัดการกับความรู้สึกที่ค้างคาในจิตใต้สำนึก สมองส่วนอะมิกดาลาควบคุมอารมณ์กลัว จะทำงานรุนแรงมากในฝันร้ายทำให้ฝันนั้นรู้สึกน่ากลัวกว่าฝันปกติ 2. ความเครียด ความกดดัน และความวิตกกังวลในชีวิตจริง คนที่กำลังเผชิญปัญหาในชีวิต เช่นการงาน ความสัมพันธ์ หรือสุขภาพ มักฝันร้ายบ่อยขึ้น โดยเฉพาะในช่วงใกล้หลับลึก สมองพยายามรีเซ็ตอารมณ์ แต่ถ้าอารมณ์แรงเกินไป กลายเป็นฝันร้ายแทน งานวิจัยจากสแตนฟอร์ดพบว่า ระดับความวิตกกังวล anxiety และภาวะซึมเศร้า มีความสัมพันธ์ชัดเจนกับความถี่ของฝันร้าย 3. ประสบการณ์ฝังใจในอดีต trauma คนที่เคยเผชิญเหตุการณ์รุนแรง เช่น อุบัติเหตุ การสูญเสีย หรือความรุนแรงในวัยเด็ก มักมีฝันร้ายซ้ำๆที่คล้ายกับเหตุการณ์นั้น นี่คืออาการของฝันร้ายเรื้อรัง ที่เกิดจาก PTSD Post Traumatic Stress Disorder ฝันร้ายในกรณีนี้ไม่ใช่การบำบัด แต่คือฝังลึกจนสมองยังไม่สามารถย่อยได้ สมองจะจำลองเหตุการณ์นั้นซ้ำๆ เพื่อพยายามควบคุมอารมณ์ที่เคยรับมือไม่ไหว 4. พฤติกรรมก่อนนอนบางอย่าง สิ่งเหล่านี้สามารถกระตุ้นฝันร้ายได้โดยไม่รู้ตัว นอนหลับไม่เพียงพอ หรือหลับไม่สนิท ดูหนังซีรีส์รุนแรงก่อนนอน ดื่มแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีนมากเกินไปก่อนนอน การทานอาหารหนักๆตอนดึกทำให้สมองกระตุ้นตัวเองขณะฝัน REM Sleep ที่ถูกกระตุ้นผิดจังหวะ จะทำให้ฝันเข้มข้นและควบคุมไม่ได้ กลายเป็นฝันร้าย ฝันร้ายช่วยอะไรได้ไหม แม้จะน่ากลัว แต่ฝันร้ายก็อาจมีหน้าที่เชิงบำบัดอยู่ ฝันร้ายอาจเป็นวิธีให้สมองจำลองความกลัวเพื่อให้เรากล้าเผชิญในชีวิตจริง ปล่อยอารมณ์ที่กดทับมานาน เตือนเราว่ามีบางเรื่องที่ควรแก้ไขหรือเยียวยา ถ้าเราฟังฝันร้ายให้ดี อาจพบว่ามันกำลังบอกบางอย่างที่ตื่นอยู่ เรายังไม่กล้ามอง เมื่อไรฝันร้ายควรได้รับการดูแล หากมีอาการเหล่านี้ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ฝันร้ายถี่จนส่งผลต่อคุณภาพชีวิต กลัวการนอนหรือนอนไม่หลับเพราะกลัวฝัน ฝันเรื่องเดิมซ้ำๆทุกคืน มีภาวะซึมเศร้าหรือวิตกกังวลร่วม การบำบัดเช่น CBTI หรือ IRT Image Rehearsal Therapy
สามารถช่วยเปลี่ยนเนื้อหาฝันในจิตใต้สำนึกได้จริง สรุป ฝันร้ายอาจไม่ใช่ศัตรูของการนอน แต่มันคือสัญญาณจากสมองว่ามีเรื่องบางอย่างยังไม่ถูกเข้าใจ ถ้าเราฟังฝันร้ายอย่างใจเย็น มันอาจช่วยเราคลี่คลายบางอย่างที่ตอนตื่นยังอธิบายไม่ออก
5. ทำไมบางคนจำฝันได้ แต่บางคนจำไม่ได้เลย คุณเคยตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าฝันอะไรสักอย่างแน่ ๆ แต่จำไม่ได้เลยไหมครับ หรือบางคนตื่นขึ้นมายังเล่าได้ละเอียดยิบ ราวกับเพิ่งดูหนังจบทั้งเรื่อง คำถามคือ สมองของเราต่างกันตรงไหน และทำไมบางคนถึงจดจำความฝันได้ชัดเจนกว่า การจำความฝันเกิดขึ้นหลังจากฝัน ความฝันเกิดขึ้นเกือบทุกคืน โดยเฉพาะในช่วง REM sleep แต่การจำฝันขึ้นอยู่กับว่า ตอนตื่นสมองอยู่ในสภาวะไหน ปัจจัยหลักที่ทำให้จำฝันได้ หรือจำไม่ได้ 1. ตื่นช่วง REM sleep หรือเปล่า หากคุณตื่นขึ้นมาระหว่าง REM sleep สมองจะสามารถถอดข้อมูลความฝันมาไว้ในความทรงจำระยะสั้นได้ทันที ถ้าคุณตื่นหลัง REM ไปแล้ว หรือในช่วงหลับลึก non-REM สมองอาจลืมความฝันโดยอัตโนมัติ เพราะไม่ได้โฟกัสกับความทรงจำนั้น เปรียบเหมือนการฝันคือฝันดีๆ ที่ยังไม่เซฟไฟล์ ตื่นเร็วเท่ากับเซฟทัน ตื่นช้าเท่ากับข้อมูลหาย 2. ความไวของสมองต่อสิ่งเร้าขณะหลับ มีงานวิจัยพบว่า คนที่จำฝันบ่อย จะมีสมองส่วน temporal parietal junction หรือ TPJ ทำงานมากกว่าปกติ ทำให้ตอบสนองต่อเสียง หรือสิ่งกระตุ้นขณะนอนได้ไวกว่า แปลว่า สมองของคนกลุ่มนี้ตื่นตัวบางส่วน แม้กำลังหลับทำให้เก็บข้อมูลช่วง REM ได้แม่นยำ งานวิจัยจาก Lyon Neuroscience Research Center ฝรั่งเศส กลุ่มที่จำฝันเก่ง มีการปลุกตัวเองหรือ arousal บ่อยขึ้นระหว่างนอน เพิ่มโอกาสจำฝันมากขึ้น 3. สมองจัดลำดับความทรงจำอย่างไร ความฝันถือเป็นความทรงจำระยะสั้น ที่ต้องถูกเขียนทับเป็นความทรงจำระยะยาว long term memory ถ้าตื่นมาแล้วนอนกลิ้งต่อ หรือลุกแบบวุ่นวาย เท่ากับสมองลืมความฝันเร็วมาก ภายในไม่กี่วินาที ต้องเขียนทับด้วยการใส่ใจ เช่น การทบทวนหรือจดบันทึกความฝันหลังตื่น เพื่อให้สมองมองว่า นี่คือข้อมูลสำคัญ ควรเก็บไว้ 4. พฤติกรรมก่อนนอนมีผล การนอนที่ดีและหลับสนิทในรอบ REM ส่งผลให้ฝันชัดและจำง่ายขึ้น พฤติกรรมที่ช่วยจำฝันคือ นอนอย่างพอเพียง 7-8 ชั่วโมง พฤติกรรมที่ทำให้ลืมฝันคือ นอนน้อยหรือหลับหลับตื่นตื่น พฤติกรรมที่ช่วยจำฝันคือ เข้านอนเป็นเวลา พฤติกรรมที่ทำให้ลืมฝันคือ ดื่มแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีนก่อนนอน พฤติกรรมที่ช่วยจำฝันคือ จดบันทึกความฝัน พฤติกรรมที่ทำให้ลืมฝันคือ ใช้มือถือทันทีหลังตื่น 5. บุคลิกภาพและความสนใจเรื่องโลกภายใน จากงานวิจัยเชิงจิตวิทยา คนที่มีลักษณะเปิดรับประสบการณ์ หรือ openness to experience หรือสนใจเรื่องจิตใจ จิตวิญญาณ ความหมายในฝัน เท่ากับมักจำฝันได้ดี เพราะสมองใส่ใจและจดจำข้อมูลประเภทนี้ได้ง่าย สมองจึงเลือกจดจำสิ่งที่เราสนใจ หรือรู้สึกว่ามีคุณค่า วิธีฝึกจำฝันให้แม่นขึ้น เข้านอนตรงเวลา นอนให้พอ 7-8 ชั่วโมง ตั้งใจจะจำฝันก่อนนอน เท่ากับตั้งใจไว้ในใจว่า พรุ่งนี้ฉันจะจำฝัน ไม่ขยับตัวทันทีหลังตื่น ค้างอยู่ในท่าหลับประมาณ 1-2 นาที จดฝันทันทีที่จำได้ ในสมุดหรือมือถือก็ได้ ฝึกเจริญสติหรือ mindfulness ช่วยให้สมองไวต่อประสบการณ์ภายในมากขึ้น สรุป เราฝันทุกคืน แต่การจำฝันได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับจังหวะการตื่น ความไวของสมอง และความใส่ใจ ถ้าคุณอยากจำฝันให้มากขึ้น เท่ากับคุณต้องให้คุณค่ากับโลกในฝันเสียก่อน เพราะบางที ฝันอาจกำลังบอกความลับบางอย่าง ที่ตื่นอยู่ก็ไม่ทันสังเกต
ความฝันเป็นของขวัญลึกลับที่สมองส่งมาให้เราทุกคืน บางครั้งมันมาในรูปภาพที่ชัดเจน บางครั้งก็เป็นเงาเลือนๆที่จางหายไปในวินาทีที่ตื่น แต่ไม่ว่าคุณจะจำมันได้หรือไม่ สมองของคุณก็ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว ในการจัดระเบียบ ย่อยอารมณ์ และซ้อมชีวิตให้คุณพร้อมขึ้นอีกนิดในวันพรุ่งนี้ และถ้าคุณอยากจำฝันได้มากขึ้น ลองเริ่มต้นง่ายๆ แค่ให้เวลากับการตื่นอย่างอ่อนโยน บันทึกความรู้สึกแรก ๆ ที่ลอยอยู่ในหัว เพราะบางทีความฝันที่คุณจำได้ อาจไม่ใช่แค่ภาพจากเมื่อคืน แต่มันคือประตูที่พาคุณเข้าไปลึกกว่านั้น ขอบคุณสำหรับการติดตาม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปและสาระดีๆ จากทางช่อง สำหรับคลิปนี้ขอลากันก่อน แล้วพบกันใหม่กับถอดรหัสสมอง by Little Duck สวัสดีครับ